ครับผมคลิปนี้นะครับกสิเริ่มทายสายอึ่งไข่ไปนะครับ สีร่วมสายอึ่งไข่ไปน้ำกันนะครับ
สี่สิบ แปดสิบ
สี่สิบแปดสิบนะครับผมเป็นเลขกำกับของหนุ่มกทมนะครับ
นะเชิญ ครับสี่สิบท่านสี่สิบแปดสิบครับ
อึ่งไข่หมายถึงจะไดนะครับคือ
หนุ่มกทม
ครับเป็นบั้งไฟ หนึ่งในสายอื่นใครบางแรกเด้อพี่น้องรับทราบนะครับ
อึ่งไข่นี่คือจะอธิบายให้คนบ่เข้าใจนะครับฟังนะครับ ก็คือเก็บบังหางละสามพันบาทนะครับ
หนุ่มกทม
หางละ สามพัน บาทมาร่วมกันนะครับ
กำลังใจทีมงานหนุ่มกทมแล้วเป็นทีมงานเพชรสมพร
เอาเวลาสูงสุดนะครับเอาเวลาสูงสุด
ทองภักดีสอแท็กเตอร์นครดินฟ้า ไผ่สีทองแอดเทวดาสราชวงศ์ สอพรพิมลเทพจักรพัฒน์และกับฟิวเจริญ อ่ะทำเวลานะครับเหลือเยอะครับ
เอาเวลาสูงสุดนะครับ ผู้ใดได้คือได้เวลาที่สูงที่สุดนะครับ ของเก่าบังที่ เอาง่ายๆก็คือที่ลงกันนะครับ ผู้ใดอยากเล่นก็คือเก็บหางละ สามพัน นะครับ ผู้ใดได้เวลาสูงสุดก็คือรับเงินไปนะครับสิเขาจักบังก็ได้นะครับ ผู้ใดเขาก็คือเก็บ หางละ สามพัน บาทนะครับ คือมื้อนี้ก็มีอยู่เก้าหางนะครับ ก็เอาเก้าไปคูณ สามพัน นะครับผู้ใดผู้ใดชนะก็คือรับเงินก้อนนั้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวสิร่วมคลิป ของสายอึ่งไข่ไปต่างหากเลยนะครับผม
จากไทยหนุ่มกทม ขออนุญาตจะได้เด้อ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ไอ้หนุ่มรูปร้อยจากเมืองศรีเรียบร้อย ขอที่หนึ่งจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ที่ อ่า เป็นบั้งไฟอึ่งไข่ การแต่งตนแต่งโตจะ ต่อเนื่องหรือไม่เบิ่งกันไป สามสิบ ล้างไปลูกล้างไป โอ้ย
จะได้เกิดน้ำมือใครแน่นอนนะครับ
ครับล้างไปเลย
ครับ
หก หกนาทีกับสิบหกนาทีกับยี่สิบ นะ ดูกันไป สี่สิบห้าแล้ว
ต้องใช้ภาษากลางเลยนะ
ห้าสิบแล้ว
ยังไม่หมดควันเลย
ตีลังกาพวนแล้ว
หางดีนะหนุ่มกทม
ต้องพูดชัดๆนะ
อ่
ขึ้นเที่ยงที่ลี่เลยครับ สำหรับทีมงานของนมกทมนะครับ อึ่งไข่บังแรกนะครับ
ทุกอย่างยังสมบูรณ์นะหนุ่มกทม
สมบูรณ์ วางหางในระดับที่สูงนะครับ
สมบูรณ์แล้วก็เบาด้วยนะ
จากห้วยขวาง
กับใช้ศีรษะ หมุนตีเป็นวงแคบ
เดี๋ยวเราฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการเลยครับผม
เห็นครับ
บ่วันสิได้เปิดสายมาอีกซะบ่เนาะอึ้งนี่
เลขที่ว่านั่นแหละที่มองเบิ่งนี่เป็นอย่าง
ครับผม
ครับ ครับ
บ่ละเอาสายเดียวนี่ละ
ครับตอนนี้ ได้สามร้อย แปดสิบแล้ว อ่ะเบิ่งเลขที่พ่อเดบอกนั่นละ
กับจุดน้อยๆนะครับใส่จากจุดขาวลงมา เออ กอไก่นะครับ สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยกับหลายเติบสี่ร้อยกับหลายเติบ
เออกันเลขที่คุยกันนั่นแหละนะครับ
กินหยังก็บ่แซ่บละละบัดนี้
ครับสุดยอดครับ ครับสุดยอดครับหนุ่มกทมวันนี้ครับ นะครับ
แนมเห็นคนก็สั่ง
ครับแล้วก็ลงใน
เพราะว่า
ลงในช่องที่ กิ้วมากๆนะครับ ครับผมลงในช่องที่กิ้วมากๆ ครับสวยงามเหลือเกินครับกทมวันนี้ สี่สิบผ่านไป
ห้าสิบ
ลดระดับนิ่มๆตามลงมา เตอ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบคะแนน
สี่ร้อยห้าสิบคะแนนครับผมทีมงานของ
บ่ได้ใส่ดอกนาฬิกาเนี่ย
หนุ่มกทมนะครับ
อ่า
ท่องพอดีบนฐานนะครับเอื้องไข่บังที่สามนะครับ สิไลสี่ร้อยห้าสิบไดบอนะครับ บางแรกก็ได้หลายโผดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหนุ่มกทมนะครับ กดดันคู่แข่งได้ดีมากๆนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวมาลุ้นบางนี้นะครับสิเป็นยังไงนะครับ
กับอยู่อยู่ในระหว่างการถูกล็อกหาง ลงซาซาตรงกันไม่ดีหลาย ขอยิ้มเงิน จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป น้องไม้แสงตะวัน เอากลับบ้านอีกแล้ว หนึ่งในกรุงไทย ไหลสี่ร้อยห้าสิบ
น้องใหม่แสงตะวัน
ของฝากจากน้องยามอง ใจถึงที่ว่า
คอยโยกคอยล่างเด้อ ไปจะแล้ว
ตามไปลามมา
สี่สิบ
ได้หลาย รูปลักษณ์แบบนี้
ห้าสิบ
โอ้ มาไง วงบอกวางหางเอง โอ้เพิ่มมาตรงไหนหางตี
ขึ้นงามแฮงครับ
นอนดูดงตาแล้วเมาเมา
ถือว่าเป็นการเดินทางที่สุดยอดมากๆนะครับ ของทีมงานทองภักดีนะครับ
เอา
ติดตามเออ
วันที่หกเขาเขาเจ้าบ้านก็พ่อ บางหนึ่ง
เดี๋ยวเราลุ้นเวลาสุดท้ายนะครับมากน้อยส่ำใดนะครับ
ของฝากจากที่โปรแกรมครับ
บังไฟบางนี้ได้หลายกว่าห้าสิบคัน
กับสามสิบพัน
ครับเห็นแล้วนะครับ อาชิโด ไปยืนยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่สี่ร้อยห้าสิบเขาโชว์เขาแซงเฉย
สี่สิบพัน
โอ้ ยยอมยอมยอม
ครับผมสุดยอดเลยครับ อ่านมันจะสิได้จ้างไหมตัวพอล่ำมาเนี่ย
ครับ
ห้าสิบพัน
ครับผม
มาจ้างแค้นน้ำอีกก็
ครับยังทำเวลาครับ ตามลงมา ตึง สี่ร้อยห้าสิบแปด
สี่ร้อยห้าสิบแปดครับพี่น้องสุดยอดมากของภักดี
อ่า ได้ละเสียงแค้นพ่อเอ้ย
ตอนนี้ขึ้นน้ำอึ่งไข่นะครับทีหนึ่งนะครับที่สี่ร้อยห้าสิบแปดวินาทีนะครับ
เสียงแค้นเปลี่ยนไป
นครลินฟ้านะครับ หนึ่งในอึ่งไข่นะครับผม เลขกำกับคือสี่สิบเก้าสิบนะครับ เงินสี่สิบเจ็ดกำปั้นนะครับ ถือว่าเป็นบั้งไฟ ที่ปัจจัยเยอะนะครับ สี่สิบเก้าสิบนะครับ เงินสี่สิบกว่ากำปั้นนะครับโอ้โหนะครับ ศรีธนนชัยหรือนครลินฟ้านะครับเป็นบั้งไฟเก่งอีกหนึ่งค่ายนะครับที่น่าติดตามมากๆนะครับ ลำตัวนี่สุดยอดนะครับ
ต้องทำเวลาในเด้อนะครับ
สิมากน้อยส่ำใดเดี๋ยวรอ
ใช้เวลาพอประมาณแล้วนะครับการแต่งตัวเอาให้ดีเอาให้งาม
ติดตามอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ
แต่ขอให้ไว
โชคดีนะพ่อเด้อพ่อจอยก็ลูกรองครับ ไปหนึ่งศรีถนนชัย จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป จังหวัดไทย ลุ้นกันนะครับ การวางหาง
โอ้ลมแห้งครับลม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 หัวกุดนะครับ แต่ว่าการเดินทางถือว่าดีมากๆนะครับแต่ไปสะดุดหยอดแน่เล็กหน่อยนะครับ เดี๋ยวมากหน่อยสักใดนะครับ
บินได้สวยงามนะครับ
รอฟังวรรณทายจากกรรมการนะครับ
ผู้อยู่ไกลเป็นอย่างนั้นบอก เบา
ตรงตรงอีกทีผ่านไป
ครับพี่น้องในบริเวณงานออกจากโฮมเลยเด้อนะครับ ออกจากโฮมมาเบิงทิศทางการลงของบั้งไฟบางนีน้ำนะครับ
ฟังสิเด้อฟังสินะครับ
ครับออกจากโฮมแล้วมาเห็นหน้าขึ้นฟ้าเบิง ก้อนขาวๆแตกๆอยู่กลางน้ำเงินนี่นะครับ ขาวๆแตกๆอยู่กลางน้ำเงินฟังทั้งกำ ทั้งหนองเด้อทั้งหนองนะครับ พี่น้องฟังทั้งฐานเก่าฟังทั้งผู้หนองเงยหน้าออกมาจากโฮมนะครับ ครับอยู่ออกมาเด้อพ่อเลย ครับโยน
ห้าสิบผ่าน สดใสสับซ่า
ครับแถวแถวสาเด้อแถวคู่สาครับ
ผมหรือว่ามันจะฮอดหนาฐานแล้วนี่เบิ้งเด้อหนาฐานมองป๊อกป๊อกไอ้ในใช่นั่น
ครับผม
เบิ้ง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 ของในใช่เบิ้งน้ำ
ครับหอดหอดไก่เบิ้งก่อนครับ
นี่มันแนบใต้ออกมาอยู่นี่
สิบผ่าน
ผมว่า
รถไฟเล็กจอดแถวนั้นมา
ผมว่านี่ละเบิ้งผมว่า
กับเวลาตอนนี้กำลังได้แปดสิบนะครับเบิ่งเลขสี่ร้อยสิบวิสิบห้าวิประมาณนี้นะครับ
ลงมองว่างๆเด้อ
เจ้าปูเจ้าตากับเบิ่งกันไปนะ
ครับขอมองเป็นแปลนมอง
เก้าสิบผ่าน
ครับมองบ่มีสิ่งนี้ของเด้อ ครับปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ
รถไปนอกเบิ่งแน่ทั้งนั้น
สี่ร้อยผ่านว้ายรถไฟได้ยัง
ได้กี่ออกแล้ว หมดแล้ว
อุ้ย
ที่ลงให้
มาไหม
ลงให้
โอ้ โอ้ยสี่ร้อยสิบสอง
สี่ร้อยสิบสองคะแนน
สี่ร้อยสิบสองคะแนนกับทีมงานของนครดินฟ้านะครับ
มองมองมองตัดสินปีกายครับมองกันเลย
ถือว่า
กำลังสี่ขึ้นฐานนะครับนี่คือทีมงานของแอดเทวดานะครับ
อยู่ฝั่งทางเขียว นะพอประมาณ แมนบอบุญรอดสกอร์
ครับผมแมนครับพี่
เขียวนำสองแต้ม
นำนำอยู่ นำอยู่สองแต้มครับผม
ครับผม
ปีชาขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานของแอปเทวดาครับ
ขึ้นแนบฐานนะครับทีมงานของแอดนะครับแอดเทวดานะครับ ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่เต็มชุดนะครับผมเต็มชุดเลยนะครับ ชุดใหญ่มากๆครับชุดใหญ่มากๆ
บ้านตาก สิบยี่สิบห้า เดิน
เก้าสิบยี่สิบห้านะครับ
กลับไปกลับลานเดินนะครับ
ไปกับลานบวกๆนะครับสำหรับทีมงานของแอดเทวดามือนี้นะครับ
กับพี่น้องรอบนอกนะครับรับทราบ
เก้าสิบ ยี่สิบห้านะครับผม
ทางทีมงานแอด
ครับ อย่าเดินเด้อไปแล้วนะ ดอมบอมครับ ให้พ่อปอยกมือขึ้น บักดอมบอยกเลยบักดอม อ่ะครับผมขึ้นสูงสูง
ไปลูกไป
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย คุณจะต้องทำได้ นำเงินร้อยฝากครับปั้นครับ ข้ามแม่น้ำชี ที่แม่จงจง สาม สองหนึ่งไป ไปเลยมา ลำโต
ถอนงามแห้งครับบางนี่
ห้ามเยี่ยม
โอ้ยเขามีไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ถอนงามถอนงามครับบางนี่เนียนก็หมู่บ้านอีกนะครับ
ไป ครับลุ้นกันแต่ว่าสุดท้ายเขาเมฆนะครับ
เห็น
ซ้ำกัน
ครับพี่น้องเป็นพลัยนะครับพี่น้องเป็นพลัย ครับ
โอ้ถอนเนียนแห้งครับบางนี่
มา มาเห็นกับแกล้ม กับเนื้องัวน้อย เห็ดไฟนะครับเห็ดไฟ
อ้าวตอนนี้พอเห็นนะครับรอรุ่น เขาขี้ฟ้า
เฮ้ยลำโต
โอ้ถอนเนียน
สูงนะครับกาเบิ้งกันไปเรื่อยๆลุ้นฟังกันไปเรื่อยๆนะครับครับผม
ถอนเนียนแห้งครับถอนเนียนแห้ง ครูต้มมาบ้านเป็นบ่ครับไอ้หนึ่ง
ครับ
บ่บังบัง
ตัวเลขของพี่น้องฝาก
ไล่กันไล่กัน
บัง
ฟังบางบรมให้มันกะ
บางนี่บางหกสิบห้า หมู่บ้าน
บังไล่ๆกันนะครับ
หมู่บ้านหกสิบเท่าไหร่วะ
สบายใจได้นะแต่ตัวนี้เบิ่งไปก่อนครับเมื่อวานแต่ว่าสุดท้ายมันเขาเมฆ
บ่บังบังบังที่นะ บังที่ลำดับชุดวงไฟ
ครับเห็นสำคัญนะครับ
อ๋อ ไล่ๆกันนะครับบัง
การเดินทางด้วยเยี่ยมมาก
มันหลายชุดนะอยู่นี่มันหลายสลับ
ครับพี่น้องเบิ้งเป็นเป็นควันที่อยู่ในปองน้ำเงินนี่เด้อ
เพราะว่ามันมาติดหม่องไฟประเภทนี้ความ สลับคิวบังจักจังเป็นหยังตอนนี้ ปวดหัวเลยล่ะ
ให้พี่น้องเบิ้งในมุมนี้นะ
มันหลาย
นะ เบิ่งในจุดจุดนี้
เอาครับ
ร้อยผ่านไป
ลอยผ่านไปนะครับช่วงนี้ ไปกับหนึ่งล้านบวกๆนะครับ
เป็นบั้งไฟที่ออกจากฐานงาม จังหวัดสุดท้ายเขามี ทางทีมงาน ตากล้อง ดักหาง นะ ตัวเลขสูงใหญ่มันเห็นไว้เลยเถอะ
เดี๋ยวบั้งไฟพวงไฟออกได้ทายให้เบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้สามร้อยบวกบวกกันนะครับบั้งไฟยังไม่ได้โพนะครับ
สามร้อยห้าสิบพัน
สามร้อยห้าสิบพันไปนะครับบั้งไฟบ่ได้โพนะครับ บั้งไฟบ่ได้โพออกจากเมฆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ
ทางไหน ขับหกนาทีผ่านไป อ่ะจุดไหนจุดไหนไปทาง ทางเมฆดำเด้อ
นะ
เบิ่งแน่เขาเขาท่วงอยู่ว่าท่านเห็นดอก อ่ะได้บ่หวาน
อ้าว รุ่นรุ่นครับรุ่นรุ่น
อ่า
อ่าตีแล้วครับตีแล้วตีแล้วตีแล้วครับ
เบิ่งกันเบิ่งกันท่าน ครับจัดเจนแล้วนะครับ
ครับผม
อยู่ในกำลังสิเข้ามาช่องน้ำเงินนะครับ
แล้ว
ครับกำลังหลุดดำมาเป็นช่องน้ำเงิน
ครับอึ่งไข่เปลี่ยนมือ อึ่งไข่เปลี่ยนมืออีกแล้ว
ครับ ราคาสามหนึ่งทองภักดี ตายหาแล้วอื่นใคร
นี่นะครับบั้งไฟอยู่นี่นะครับนี่นี่นี่
ต้องปักดีทอสามหนึ่งครับสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก
ครับ
หนึ่งทองภักดีต่อตายหาแล้วนะครับ
อีกจักหน่อยนะครับ
ครับพี่น้องเป็นบันแดนะครับ
อู้เบาแห้งครับเบาแห้ง
พี่น้องแฟนบันแด ให้พี่น้องเบิ่งเลขสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบล้านเลยครับ
เดี๋ยวบั้งไฟก็ลงมาหอดนะครับ
ใน ป่าเท่าๆที่อยู่ในน้ำเงินครับ สามสิบผ่านไป
เอ้
นี่กำลังสิเขาแจ่มๆนะครับ
ยจากเฮลมาอีกสี่สิบ
ครับผม
จะเป็นไฟที่ลงบอกไกลนะครับ ตามที่พ่อแดบอก แต่เขาจะต้องรอ เพราะบั้งไฟมันขึ้นงาม
สุดยอดนะครับ
เบาแห้งครับเบาแห้ง
ครับ แน่นอนเหลือเกิน
เบาแป๊ะเสียบนะครับเบาแป๊ะเสียบนะครับ
ห้าสิบผ่านไป
ครับผม กับเบิ่งเลขเจ็ดสิบแปดสิบนะครับ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับ
อันห้าสิบแปดอันขามแล้วเด้อ
หกสิบแล้วนะครับ
ครับ
เจ้าจำ
แจ่มเหลือเกิน ความเบา ตามลงมา เบอร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนครับผม
แอปเทวดา
แซมอึ้งไข่พร้อมเงินอีกหนึ่งล้านบาทกลับบ้านนะครับ
กับเจ้าของรถ พอพึ่งกอไก่
ราคาใดก็เอาบอยู่นะครับ
แปดสามสี่แปดนครปฐมขอให้ท่านไปขยับรถด้วย
ที่ลี่อย่างเดียวครับ
นะ
ราคาใดก็เอาบอยู่นะครับ
ไปขยับรถด้วยท่าน เอ้ย
ลุงหลอด เอฟซี
มันสิมีผู้หนึ่งดอกเดียวนี่
วะครับ ขอขอสัมภาษณ์นะครับ
นะครับผมนะ
สามหนึ่งถึงไทย
บางนี่ ใส่ไปหลายปานใดเนาะครับบางนี่
บ่หลายบ่หลายนิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียว
เออ นี่นิดหน่อยนะ
ห้ามเล่นการพนัน
ครับย่อปอปลา
เดี๋ยวไปก่อนเขาจะกอสิไป
อ่าครับผมก็ ถือว่าแซ่บอึ่งไข่ของมันนี่เลยแหละครับ
ผู้ร้องก็ร้องไว้ครับ